ขอโทษ งอนเหรอ
ไม่ต้องเลย ตื่นสายใช่ไหม
เปล่าเลย ฉันนะ ขับรถขึ้นทางด่วนอุตส่าห์ติดซีพาอย่างดี เธอรู้ไหมถอยเข้าถอยออก ถอยเข้าถอยออก
รถคันอื่น
รถฉัน
นี่มันไม่ได้เป็นเพราะว่าอะไรหรอกนะ มันเป็นเพราะว่าฟิล์มของเธอเนี่ยแหละ มันเป็นฟิล์มประหลอด มันเลยมีผลต่อ Easy Pass
จริงเหรอ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราต้องเข้าใจระบบของ Easy Pass สักนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าคือระบบ Easy Pass นั้นทำงานโดยการส่งคลื่นสัญญาณที่เป็นแบบที่ว่าเป็นคลื่นวิทยุหรือ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ Radio Frequency Identification นะครับงั้นคลื่นวิทยุตัวนี้จะมีความยาวคลื่นคล้ายๆเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวหนึ่งแต่เป็นความยาวคลื่นค่อนข้างยาวนะครับความยาวคลื่นก็อยู่เป็นหลักมิลลิเมตรเลยความถี่ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ทีนี้การรับส่งสัญญาณของเครื่องรับส่งของของช่องที่เราจะขับเคลื่อนผ่านด้วยระบบ Easy Pass เนี่ย เมื่อ เราไปติดฟิล์มส่วนใหญ่หลังๆนิยมติดฟิล์มบานหน้ากันเต็มแผ่นเลยใช่ไหมครับฟิล์มบานหน้าบางประเภทที่ มีส่วนประกอบของโลหะหรือไอโลหะเป็นส่วนผสมซึ่งไอโลหะนั้นจะช่วยในการลดความร้อนจากแสงแดดได้ดีกว่า นะครับฟิล์มที่ไม่มีโลหะแต่บ้านเราก็เลยนิยมใช้ฟิล์มที่มีโลหะมากขึ้นเยอะเลยในปัจจุบันทีนี้พอไปติดกระจกแผ่นหน้าเต็มบานแล้วเราไปแปะ Easy Pass ซึ่งเป็นตัวรับสัญญาณนะครับที่รับจากตรงปลายทางด่วนนะครับ โลหะที่เคลือบอยู่นั้นจะไปสะท้อนหรือไปบดบังคลื่นวิทยุได้เยอะเลยครับนี่เป็นคุณสมบัติหนึ่งของแผ่นโลหะที่อยู่บนฟิล์ม แต่เมื่อมันไปบดบังหรือไปสะท้อน เบี่ยงเบนของคลื่นจึงเกิดการรับส่งของระบบ Easy Pass ไม่ได้ข้อแนะนำของผมคือถ้าเราติดไปแล้วติดฟิล์มกรองแสงที่มีโลหะไปแล้วครับก็ไม่ต้องไปลอกทิ้งนะครับเพราะว่าเสียดายเงินที่เราที่เราติดติดตั้งไป ผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าเราตัดแผ่น นะครับ ฉลุฟิล์มตรงหน้ากระจกสักนิดหนึ่งตรงบริเวณที่เราจะเอาตัว Easy Pass ไปแปะ นะครับตรงนั้นก็ทำให้สามารถที่จะรับส่งสัญญาณได้แล้วนะครับหรือบริเวณกระจกแผ่นหน้าเบารถหลายรุ่นสมัยนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นจุดๆ dot ๆนะครับที่เป็น black dot ตรงนั้นมักจะไม่นิยมติดฟิล์มทับเข้าไปนะครับก็เอา Easy Pass ไปแปะบริเวณตรงนั้นได้ แต่ถ้ายังไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับแล้วคิดว่าเราต้องใช้ Easy Pass โดยระบบเนี่ยก็พยายามเลือกแผ่นฟิล์มบานหน้าที่มีโลหะน้อยๆหรือไม่มีนะครับ